สวัสดีค่ะ พบกับช่องที่ดินและอสังหา by ฟาร์มุยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาชมที่ดินถมแล้วโฉนดครุฑแดง วิวเขา ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก แปลงนี้เนื้อที่ หนึ่งไร่หนึ่งงาน สามสิบ ตารางวา อยู่ห่างจากถนนลาดยางเนี่ยเข้ามาก็แค่เพียงประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ มีชุมชน มีเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าประปาครบ แล้วก็มองเห็นวิวเขาด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่รถจอดเนี่ย ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ ด้านหน้าแปลงก็เป็นทุ่งนาพร้อมด้วยวิวเขา แล้วก็มีเพื่อนบ้าน ตรงนี้ไม่เปี่ยวเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นชุมชนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวเข้ามาหาที่ดินเนี่ย ก็เพียงแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเอง ถนนสาธารณะที่ทำการแบ่งไว้นะก็จะกว้างประมาณ สาม เมตรนะคะ ตอนนี้ยังเป็นถนนหินคุกอยู่ แล้วตรงรั้วก็เป็นรั้วของพื้นที่เพื่อนบ้านนะคะ ซึ่งอยู่ติดกัน ขับเข้ามาเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เมตร ก็จะเจอที่ดินนะคะ รูปแปลงก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู มีการปรับถมไว้แล้วนะคะ เป็นบางส่วน ถ้าเราเอาต้นไม้หรือพวกกอไผ่ออกเนี่ย ด้านหลังก็จะมองเห็นวิวเขา ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะเช่นเดียวกันนะคะ ที่ดินเนี่ยมีการเคลียร์ริ่งไปบ้างแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะ ซื้อก็สามารถมาปรับพื้นที่เพิ่มหรือว่าถมเพิ่มอีกแค่เพียงเล็กน้อยก็สามารถปลูกบ้านทำสวนได้เลย ตรงนี้บรรยากาศดีนะคะ อ่า มีชุมชนไม่เปี่ยว มีเพื่อนบ้านค่ะ ห่างจากสี่แยกประชาเกษมนะคะ เข้ามาก็เพียงแค่ ห้า กิโลเท่านั้นนะคะ ไม่ไกลมาก ห่างจากเขื่อนขุนด่านก็ประมาณ สิบสอง กิโล หรือว่าห่างจากตัวเมืองนครนายกนะคะ เข้ามา ถึงตำแหน่งที่ดินเนี่ย ก็ประมาณ เจ็ด กิโลเท่านั้นนะคะ วิวเขาด้านหลัง ถ้าเราเอาต้นไม้ออกเนี่ยก็จะมองเห็นชัดเลยนะคะ พวกกอไผ่ ตรงที่รถจอดก็เป็นถนนสาธารณะ วิวเขา ท้องนานะคะ บรรยากาศดี เพื่อนบ้านมีนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ปรับถมไว้นานแล้วนะคะ ถ้าท่านใดมาสามารถจะมาปลูกสร้างนะคะ สิ่งปลูกสร้าง หรือว่าจะมาทำสวนปลูกต้นไม้นะคะ ได้เลยนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าดินเป็นดินเดิม สามารถปลูกต้นไม้ได้นะคะ อ่า ตรงป่ารกๆตรงนี้เราก็สามารถเอาออกได้เพราะอยู่ในพื้นที่นะคะ ด้านหลังมองเห็นวิวเขา นะคะ รูปแปลงก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน สามสิบ ตารางวา เดี๋ยวเรามีภาพมุมสูงให้ทุกท่านได้ชมนะคะ จะได้เห็นบรรยากาศโดยรอบ ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ โฉนดเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง ถ้าท่านใดสนใจสามารถนัดชมพื้นที่ได้ทุกวันตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ นี่เป็นภาพมุมสูงนะคะ จะได้เห็นพื้นที่โดยรอบๆ ที่ดินบรรยากาศดี แปลงเล็กๆนะคะ เดินทางสะดวกสบาย เจ้าของต้องการขายในราคา หนึ่งล้านหกแสน บาทนะคะ ราคานี้ออกค่าโอนภาษีให้ทั้งหมด เป็นราคาขาย ราคาขายยกแปลงนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ